เรื่อยๆเลยหนู
เอาเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้เจ้เปิ้ลสายฮากะสิมาพาพี่น้องกินข้าวที่สัมภาษณ์พ่อใหญ่เนาะ
เออ
พ่อใหญ่
สัมผัสน้ำยาสะพึง
อีพ่อ
เสียง
แซ่บบ่กินข้าวแล้วน่ะ
เกือบ
เกือบ
เกือบไปว่าอย่าง
เกือบเนี่ยเพราะว่ายังบ่ทันได้เอาเข้าครับ
เกือบ
กำลังกินเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะจ้า
กำลังกินแม่นบ่ อืม
เอาแล้วรอเดี๋ยวกินข้าวไปน้ำเบาไปน้ำ
เขาจะฮู้อยู่ว่าอีพ่อซื้อว่าหยังเขาว่าน่ะน่ะมายามใดก็เห็นแต่เว้าอีแวบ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 อยู่
อย่าเว้าหลายพี่น้องเขาสิยังอาย
กินข้าวไปน้ำเบาไปน้ำเด้อจ้า
ปลาสมจ้า อืม
พี่ยายซื้อหยังจ้า
คือตามเหมือนครับ
ตาเหมือนกับแม่บุญเจือ
ครับ
อ่า
จ้าตาเหมือนกับแม่บุญเจือนะคะ
กับแม่บุญเจือนะคะ
วันนี้ก็มีโอกาสได้มานั่งทานข้าวกับตาเหมือนกับแม่บุญเจือเนาะ
อืม สัมภาษณ์สัมภาษณ์เด้อค่ะเด้อ
แล้ว
กินข้าวน้ำเด้อครับเด้
อีพอแล้วกินข้าว
แล้วก็กินง่ายๆ
อ
อ่ากินข้าว
เด้อจ้ากินข้าวกับปลาแดกบองหนูก็นั่งกินอยู่นี่อยู่กับเรานี่แหละจ้า
กินข้าวกินข้าวกับพี่หนูนาน้ำเด้อค่ะโอ้ยคนกับบักงามกินเกี๊ยวบองเด้อค่ะเด้อ
ปลาแดกบอง ต้มใส่หมูครับ ปิ้งปลาตำบักทั่วตำบักหุ่ง
จ้า
อืม
ปิ้งตับไก่
กินกับไก่
มีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้
กับข้าว นั่นเอาเว้าไปบาดที่นี่เขาจะตั้งกล้อง
มาเชิญไผได้มากก็มาเวเด้อครับเด้อมาเวนี่ละ
มาเที่ยวกกอกเนาะ
อืม
ครับ
มาเที่ยวตลาดมาสนับสนุน ของชาวบ้านเนาะเก็บมาขาย
มีหลายอย่างครับ
จ้า
มีหน่อไม้มี
อืม
เก็บกับเก็บมาขาย
ปูมีหอยมีแต่ของหามาขายกับบริซื้อมา
จ้า ขายกับพ่อได้อยู่ได้กินแม่นบ่จ้า
พอได้อยู่
ครับ
บ่ได้ร่ำรวยเนาะเพราะก็บ่ได้ขายแพงแม่นบ่
ได้กิน บ่ร่ำบ่รวยก็พอได้กิน
จ้า
อืม
ขายธรรมดาธรรมดาครับ ผักกาดนี่ก็ ห่อบักใหญ่ก็สิบบาท
อันนี้ปลูก
อืม
กินสามคนกับบ่เบิดปลูก
เองแม่นบ่จ้า
ปลูกเองจ้ะ
เองครับ
อ๋ออันนี้ตากับยายปลูกเองเด้อจ้า
ตัวก็ปลูกเองครับ
ตาอยู่นี่โดนไปจ้า
โดนเติมแล้วครับตั้งแต่สองพันห้าร้อย สิบสี่ผม
โอ้ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ตะกี้มีถนนไปจ้าบ้านกกอกหม้องเนี่ย
บอครับ
อืม อันนี้ก็บ่มีเด้อจ้าถนนนี่ตะกี้มันเป็นจั่งใดตา
แล้วเขาเป็นปลาครับ เป็นปลาทั้งหมด
อืม อืม
ถนนเนี่ยเขาเอิ้นถนนชื่อมันน่ะถนนเปรมพัฒนา
ป้าเป็นเอ่อตาเป็นคนบ้านไหนจ้า
คน บ้านสำขาอำเภอเมืองครับ
อืมเกิดเกิดอยู่หันเลยแม่นบ่จ้า
ครับ
แล้วจั่งใดจั่งใดมาอยู่กกอยู่กกตูมหรืออยู่กกอกก็จ้า
มาเป็นอสครับ
อ๋อมาเป็นสส
อสครับอสคืออาสาสมัครรักษาดินแดนน่ะนะ
อ๋อ อาจอ๋อเป็นอส
อ่ารักษาดินแดนพร้อมแล้วก็มักผู้สาวพร้อม
อ๋อนี่เด้อค่ะเพราะว่ามาผู้สาวก็เลยได้อยู่นี่ผู้สาวนี่อยู่บ้านหยังจ้า
แต่ก่อนนะ แต่ก่อนนะขี่เครื่องบินได้มานะ
บ้านโคกตูม
อ๋
บ่
เพิ่นมานะ
ป๊า
อ
ขี่เครื่องบิน
ดอีพ่อเจ้าขี่เครื่องบินพู้นบ่แต่สมัยแต่ก่อน
แต่ก่อนนะขี่
เออ
ป๊
เครื่องบินได้มา
บ่ธรรมดาเลยมัน
าด ขี่เครื่องบินมาจีบผู้สาวเด้อค่ะ
เออ มันรู้สึกจั่งใดเจ้าขึ้นเครื่องบินอีพ่อมันเป็นวืบวาบวืบวาบบ่พอขึ้นเครื่องบินนั่นบอกแหน่
เวิร์บเจ้าพระท่านในคืน
อันนี้สัมภาษณ์โดยสองคนเด้อจ้า มีช่องกรุณากับ
ฮะ มันวืบวาบวืบวาบบ่ขึ้นเครื่องบินน่ะน่ะ
ช่องเจ้เปิ้ลเด้อจ้า
มันเป็นจั่งใด
อันสมมุติว่าเขาขึ้นเครื่องบินมันเป็นโงนผลนี่เนาะเป็นก้อนเมฆมันก็วูบวาบเนี่ยนะ
บ่
ถ้ามันปลอดโปร่งนี่มันก็ธรรมดา
อืม
ใช้เครื่องรุ่นไหนจ้าตา
อ๋อ
เขายักเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าเบนเบนเนี่ยเขาเอิ้นห่อเบนแต่มันบ่แม่นห่อเนาะ
บ่
แต่ก่อนมันมีทางรถเลยส่งกับ
อ๋อ ข้อยว่าอีแม่เพิ่นมักเจ้าก็ญ้อนเจ้าขี่เครื่องบินแหล้วเนาะ เจ้าขี่บ่คือหมู่
เอ้า ขี่เครื่องบินมันมีท่าใดแหน่
เอ้า สมัยแต่กี้
อ๋อ
คนได้ขี่จักรยานนี่ก็ถือว่า โอ้ย มีเงินแล้วเนาะ อั่นขี่ฮอดเครื่องบินน่ะ
เนาะ
โอ๊ย ฟ้าวรีบเอาเลย เออ ฟ้าวเอาอีพ่อเลย
อ๋อ
บัดได้ลูกสี่ลูกห้าบัดซุมื้อนี้ โอ๊ย อีพ่อว่า อั่นกับอีแม่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ อัน อัน อันยามอันนั้นก็ร้ายกันจักหน่อยอืม
ขึ้นเครื่องบินนะขึ้นเทื่อใดก็ย่านคู่เทื่อ
เออ ร้ายกันจักหน่อย อีพ่อเลยว่าจั่งซี้ล่ะ โอ๊ย คันเป็นหนุ่มบ่อยู่เด้อ <laughs>
อ่ะสรุป สรุปแล้วไผสัมภาษณ์ไผจ้า
คัน อา บ่หยอกอีพ่ออีแม่หวา <laughs> บ่แม่นเป็นตาเราเด้อพี่น้องเอ้ย วัยรุ่นนั่นผัวเมียเถียงกันนั่น อีพ่ออีแม่นี่เบิ่งแหน่บางเที่ยเพิ่นก็ใส่กันอยู่ <laughs>
กรุณาอย่าใช้ความรุนแรง
เพิ่นก็แซวกันเล่นค่ะ เว้าหยอกแกมนั่นเด้อค่ะเด้อพี่น้อง กินข้าวก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เห็นบ่คะเพิ่นกิน เนี่ย เห็นบ่คะกินข้าว อีพ่อเลาเป็นคนบ้านกกตูมเด้อค่ะเด้อ เพิ่นสายฮาคือกันเด้อค่ะเด้อนี่ เสียงอึ่งนี่คันแม่นเพิ่นบ่คากินข้าวใส่เพิ่นนั่นร้องเสียงอึ่งให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง ตอนพ่อใหญ่หน้ายาวมานั่น
เป็นหยังต้องร้องเสียงอึ่ง
เพิ่นดังไปเลย
เป็นหยังต้องร้องเสียงอึ่ง
อืม
ว่า
เพิ่น
อีตาผู้ใหญ่นานาเหย้าอันลูกน้องลูกแนบนะแต่ว่าอึ้งห้องแบบใดแล้ว
แม่น เออ แม่น เออ อึ่งร้องแบบใด อึ่งอันนี้ร้องแบบใด
ยังบ่หลายแม่
เพิ่นร้องได้เบิดซุอึ่ง อืม
ตาร้องเสียงอึ่งให้ฟังแหน่
อึ่ง
มันอึ่งมันหลายโตได้ครับ
นั่นอึ่งหลายโตแม่น
มันอึ่งตัวเดียวได้
ป๊าดมีอึ่งหลายโตพร้อม
เออ อึ่งหลายโต
มันร้องจั่งใดตา
มันอึ่งน้อยแต่ก็อึ่งใหญ่อึ่งแม่ไม้
เออ นั่นเห็นบ่
อึ่งผู้ยังมันหลายอึ่ง
มันหลายอึ่ง มันมีหลายเสียง
มันก็
แล้วแต่มันละห้อง
มันมีอยู่อึ่งหนึ่งอึ่งที่บ่ร้องน่ะคือโชคดีแท้อีพ่ออึ่งอิหยัง
อึ่งไล่ครับอึ่งไล่อึ่งไล่
เออ นั่น
ห้องคือเก่า
อึ่งตัวน้อยๆ
ข้อยคือมักแท้
ตัวน้อยๆมันออกในขี้ใจนะมันบนในห้องนั่น
ห้องคือเก่า
แม่นมันบ่ร้องแม่นบ่
อืม
อืม อันน่ะพี่น้องฟังเอาเด้ออึ่งมีหลายชนิด มีอึ่งร้องและบ่ร้องเด้อพี่น้องเอ้ย
มีอึ่งโพดอึ่งยางอึ่งบักแดง
จ้า
แล้วก็อึ่งแม่ไม้
เออ อึ่งแม่หม้าย อึ่งแม่หม้ายนี่มักบ่อีพ่อ มันเป็นจั่งใดอึ่งแม่หม้ายนี่
ตัวใหญ่
มันตัวใหญ่บ่ โอ
อืม้
สมชื่อแม่หม้ายอยู่เนาะ
อืมเพราะว่ามันอยู่ไผมันอยู่ผู้เดียว
เออ
มันอยู่แต่กันพวกไม้
<laughs> พี่หนูนาหัวเราะอึ่งแม่หม้ายหัว
แล้วกกตูมเป็นจั่งใดจ้า
ฮิกๆๆๆๆอืม
ตั้งแต่กี้สมัยแต่กี้กกตูมเป็นจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่
มาพี่น้องมากินข้าวพี่น้องตำบักฮอกบักหุ่งแจ่วบอง
พวกตูมกาบ้านเมืองกันดารยาก
สมัยแต่เก่าใน
ปลาส้มต้ม
ไปมานะขี่เครื่อง
กันดารครับ
ไส้เด้อค่ะเด้อ
บินช่วงกับข้าวกับน้ำเจ้านายนะขี่เครื่องบินทั้งเบิด
ไอ้ไส้หมูไส้
อ๋อเพราะว่า
สิบมือสิบมือส่งทีนึง
ค่ะ ปิ้งกบก็มี
คิดมื้อช่วงเท่านั้นช่วงอาหาร
อืม
อ๋อ
ชาวบ้านก็ได้ขอกินน้ำเขาแล้วมันทุกข์มันยาก
นั่นเห็นบ่
เขาก็ขอกำลังจากเพิ่นเนาะ
ป๊าดทิโถ่
มีบ้านจักหลังค่ะตั้งแต่สมัยแต่กี้
อืม
ร้อยกว่าผมนะสมัยนั้น
มีฮอดเนาะแต่ก่อน
อืม
หน่อยก็หลายเนาะ
ร้อยกว่า
จะทางรถมีฮอด
อืม
มันไม่ไม่ได้ช่วงปีสองเก่านี่นะไทยนี่นะ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ อืม
แม่บุญเจือ แม่บุญเจือกะ
ทางรถนำมาปี
คือว่าเนาะ เออ
กลับจ้า
เป็นสาวคือสิผู้งามนะอีแม่เจ้านี่เนาะ
โอ้ยก็งามแล้วเนาะตอนนี้ก็ยังงามอยู่
เออเฮ็ดให้อีพอแล้วขี่เครื่องบินมาหา
อืม งามอยู่แต่กี้นะ
เอาแต่ตอนนี้ก็งาม
เดี๋ยวนี้มันยางงามเลย
เอ
หกสิบ
อ
เขาขี่เครื่องบินมาหาเนี่ยเขามาเฮ็ด
แล้วเนาะ
ตอนนี้ก็งามจ้างามด้วยจิตใจเนาะ
งานพร้อมเขามาหาพร้อมอะนะ อืม
ตอนนี้ก็ยังงามอยู่หน้าตาก็งามอยู่
ค่ะ แม่นบ่อืม
นี่นะจ้าตอนนี้ก็สัมภาษณ์กันอยู่สองคนสัมภาษณ์กับเจเปิ้ล
อ่าฟังเด้อค่ะพี่น้อง อืม
เจเปิ้ลสายห้าค่ะ
จ้า
พี่น้องเห็นจะแต่ละเนาะ <laughs> พี่น้องจากอเมริกาเห็นแล้วเขาละ
อันนี้ตาตาก็กินข้าวไปน้ำเบาไปน้ำเนาะ
โอ้เห็ดแล้วค่ะ มันมันก็สุ่มๆอยู่เนาะค่ะเนาะ
พอปกติตาเราก็ขยันไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่มีเวลาไปได้มานั่งคุยนำเนาะ
ตอนนี้มี <chuckles> มันอยากสิวายแหน่แล้ว แต่คันพ้อ
อยากรู้อิหยังก็อยากอยากสิให้ถามตาก็บอกมาเด้อจ้าเดี๋ยวสิถามให้เด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
อืม จ้า อืม ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะตา
อ๋อ
จ้า
ถ้าแม้มันไปไกลแต่พี่น้องก็เห็นแต่เขาหลงหัวขวัญ
เอาถ้าเป็นวันนี้เจอแล้วต้มไว้ให้เนี่ยดีกว่าไหมคะ
<laughs> ขาวเนี่ย
จะได้กินแกงเห็ดด้วยแต่ถ้าพรุ่งนี้เจอหนูก็จะเอาไว้ให้
ตำบักหุ่งแซ่บบ่หนูตำเองบ่ได้ตำ
แค่รู้ฮะ
เพราะว่ามันอยากวายแล้วค่ะ
เผ็ดเด้
แซ่บ
เห็ดเนี่ย
บ่เผ็ดเด้
ค่ะ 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 ก็อย่า อืม ฝากช่องด้วยนะเอาไปดูหนูหรือยังเนี่ยช่องไงเจ้เปิ้ลสายฮานะเข้าไปดูหรือยัง เข้าไปเข้าไปกดฮะ เหรอ อ๋อค่ะ
ไปละไปเปิ้นไปเกี่ยวข้าว
ค่ะ อ๋อ
เขาสิเกี่ยวแล้ว
อืมขอบพระคุณมาก
ไปถึงเขาเกี่ยวแล้วพอดี
นั่นเหนือก็เกี่ยวของจันอยู่
นะคะ ป๊าด
เพราะเขาหุ้นหน้าห้าสิวันนี้กว่า
นะคะ <laughs> เอา <laughs> อันมาเว้าไปแต่ไปตอนนี้แต่ติ
โอ้ยลามไม่ใช่จังว่า
<laughs> เออ
แม่ลามมาแบ่งก้อนแล้วแล้วเกี่ยวก้อนกันเจ๊
ที่แรกว่าเราเกี่ยวเอา
เออ
ตอนนี้บางมือเห็นเขาเกี่ยวเลย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูนา
เหลือลงก้อน
จ้า
คุณพี่เขาบอกว่ามีบ้านพักให้พักฟรีที่ไหนถามหน่อยสิชวนพี่โจพี่ดูนาไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ ข้างโรบินสันหน้าโรบินสัน ค่ะ
อยู่แถวไหนล่ะคะ
โอ๊ย อีแม่ อีพ่อ เจ้าคือกินข้าวเป็นตาแซ่บแท
อ๋อ
้
ฟ้อนอยู่กับป้าเฮ็ด
ตอนนี้พวกหนูก็คิดอยู่ว่าจะไปโรบิน
อืม คุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอนะครับเด้อ
จ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่ขายสัมภาษณ์เนี่ยโอ้ติดตามทุกคน
ติดตามทุกคนนะคะคนนี้ก็ติดตาม คนนี้ก็ติดตาม
โอ้ย ขอบคุณค่ะติดตามต้องบอกชื่อเถือกชื่อว่าจังไดเอา
โอ้ยเนาะ
เอา ติ๊กตอก ติ๊กตอก
อันไปเห็นอยู่ว่าป้าเฮ็ดคนพอเอ๊ะแต่แม่พรว่าพรว่าพรพรน้ำเฮ็ดอันนางโง่ใหญ่ว่ะโอ
<laughs> เออ อ่า บ่
้
โอ้ยก็ฟ้อนเลยบ่เคยพ้ออีแม่
ย
อีแม่อย่าลืมกดอันช่องลูกเด้อเจ๊เปิ้ลสายฮานั่น
จ้า
ขอไปติดตามลูกนำแน่
มันไก่กับยายกันอยู่สายลุงพลนะโอเค
แม่นบ่นั่นล่ะเจ้เปิ้ลสายฮาเด้อแม่เด้
ขอบพระคุณมากนะคะ
อ เออ
พูดหวานมากคนนี้น่ะ
ได้ล่ะ อืม นั่นพ่อคนงามบ่ได้เด้อเพิ่น
หวานมากคนนี้
จ้า ขอบคุณหลายเด้ออีแม่ อีแม่มาจากจังหวัดใดค่ะ
น้าแก่จ้า
มานาแก่บ่คะบ่ไกลกันนะแม่
จอมบันนี้น้าแก่จ้า จ้า
อืมๆๆค่ะ
มาจากไหนคะแม่
จ้า สวัสดีค่ะ
มากับอันหลานชายจ้า
หน้าแก้คุ้มใดยาย
โอ๊ยตอนนี้อาจจะพากันไปเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะ
คุ้มพ่อข้าจ้างหมดหรือคุ้มใด
อะไร
ค่ะ มีไอ้
พอมาเป็นหน้าแก่เนาะ
เหรอ
คุ้มพอค้าสางก็ขึ้นมาน้ำกันอยู่
อืมค่ะ
บอก
อ๋อ ค่ะ ไอไอยูทูบอ่ะ เจ๊เปิ้ลสายฮาค่ะ
มีที่เธอมาอีเนี่ยนะพอ
ค่ะ ค่ะ น้องโจ ใช่ใช่พี่โจค่ะ นั่นแหละ ค่ะค่ะ ก็เดี๋ยววันว่างค่อยไปนะคะเนาะ ขอบพระคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ จ้าพี่พิมพ์ พิมพรสายฟ้าพงไพบูลย์ไอ ไอไอทักไอดีไลน์มาไม่ได้เหรอคะ เดี๋ยวเราจะได้ส่งข้อความไปหา ค่ะ เด้งเลย อ่า เดี๋ยวหนูเมม จ้า ใช่ ค่ะ จ้า ค่ะ เดี๋ยวหนู ค่ะ เดี๋ยวหนูพามาเกี่ยวข้าวที่บ้าน <laughs>
คือเอ็ดเป็นพ่อ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ไม่ หนูหาคนเกี่ยวข้าวช่วยอยู่ <laughs> เดี๋ยวพาหืม จ้า ค่ะ โอ
เอาเวียง้ แน่
ดีค่ะดี อื
มาเอาบอกว่าไอ้นี่
ม ค่ะ อืม ใช่ พี่หนูนาก็ชอบถ่ายธรรมชาติ พี่โจแก ค่ะ อืม
พี่หนูนารอรอชิมแกงแกงหน่อไม้ใส่ตีนไก่ด้วยนะคะ
ค่ะ
อร่อยมาก
ค่ะ
ไม่เคย
โอ้ ค่ะขอบพระคุณมาก
กินอร่อย
<chuckles> มีแต่แนวแซ่บๆ นั่นแหละ ค่ะ พี่
นี่ก็มี
ค่ะ
ขายพอไหมลูก
เนาะเฟซของหนูเหรอคะนี่แหละเจ้เปิ้ลสายฮาเนี่ยฝากช่องด้วยนะคะเจ้เปิ้ลสายฮานะไอ้ท้ายหลังก็เป็นภาษาอังกฤษเจ้เปิ้ลสายฮาเหมือนเดิมกดก็ไปติดตามหนูหน่อยหนูเพิ่งมือใหม่ได้นี่ อืมยังไม่ถึงยังไม่ถึงพันเลย ค่ะ <laughs> นั่นแหละฮะ ค่ะ ไอ นะคะ โอ้ยห้าสิบเจ็ดยังเกี่ยวค่ะยังเกี่ยวข้าวได้เร็วอยู่ <laughs> จ้า จ้า <laughs> อ่าพี่พิมพ์พี่พิมพ์กดเข้าไปดูช่องหนูก่อนแล้วหนูจะได้ อืมจ้าค่ะค่ะสวัสดีค่ะจ้า เจ้เปิ้ลสายฮาได้ค่ะพี่พิมพ์สวัสดีค่ะ ฝากซ่องให้ด้วยค่ะพี่น้องกดซ่องให้หนูนี่นะคะเจเปิ้ลสายฮาค่ะสวัสดีค่ะ